บนคาบสมุทรเล็กๆแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออก ประเทศที่เคยถูกแบ่งแยกด้วยเลือดและสงคราม วันนี้กลับกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทางเศรษฐกิจระดับโลก ที่มีชื่อว่าเกาหลีใต้ จากดินแดนยากจนที่แทบไม่มีทรัพยากรใดๆ กลายเป็นบ้านของเทคโนโลยีระดับโลก และวัฒนธรรมที่แพร่กระจายไปทั่วโลกผ่านเสียงเพลง ภาพยนตร์และนวัตกรรม ก่อนที่คำว่าเกาหลีใต้จะถือกำเนิด ดินแดนคาบสมุทรเกาหลีมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปี ราชอาณาจักรโกโชซอนถือเป็นรัฐแรกของชาวเกาหลี ก่อนที่สามอาณาจักรยิ่งใหญ่จะปรากฏขึ้น โกกูรอยอ แพ็กเจ และชินลา ชินลาผนึกแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวในคริสตศตวรรษที่ เจ็ด ก่อนจะเกิดอาณาจักรโครยอ ต้นกำเนิดชื่อ เกาหลี ในปัจจุบัน และสุดท้ายอาณาจักรโชซอนที่ปกครองยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี วัฒนธรรมเกาหลีแบบดั้งเดิมจึงถือกำเนิดขึ้นในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นอักษร ฮันกึล ที่พระเจ้าเซจงทรงประดิษฐ์ หรือศิลปะชุดฮันบกและขนบธรรมเนียมที่เรายังเห็นในทุกวันนี้ แต่ความรุ่งเรืองย่อมมีวันสิ้นสุด เมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า มาถึงเกาหลีกลายเป็นเป้าหมายของมหาอำนาจ จีนและญี่ปุ่นต่อสู้แย่งชิงอิทธิพลในดินแดนนี้ สุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ญี่ปุ่นผนวกเกาหลีเป็นอาณานิคมอย่างเต็มตัว นานกว่า สามสิบห้า ปี เกาหลีถูกกดขี่วัฒนธรรมท้องถิ่นถูกห้ามใช้ประชาชนถูกบังคับให้ใช้ชื่อญี่ปุ่น และแรงงานจำนวนมากถูกเกณฑ์ แต่ในเงามืดแห่งการล่าอาณานิคม จิตวิญญาณขององค์การต่อต้านเริ่มก่อตัวขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุด เกาหลีได้รับอิสรภาพ แต่ก็ต้องถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย เส้นขนานที่ สามสิบแปด กลายเป็นเส้นแบ่งอุดมการณ์เหนืออยู่ภายใต้โซเวียต ภายใต้อเมริกา และเพียงไม่กี่ปีต่อมา ไฟสงครามก็ปะทุขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สงครามเกาหลีกลายเป็นหนึ่งในความขัดแย้งรุนแรงที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ มีผู้เสียชีวิตกว่า สอง ล้านคนและประเทศถูกทำลายแทบไม่เหลือเค้าเดิม หลังสงครามสิ้นสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เกาหลีใต้เหลือเพียงเถ้าถ่านและความยากจนแต่ด้วยจิตใจมุ่งมั่นและการนำของรัฐบาลชุดใหม่ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีพักชองฮีประเทศเริ่มเดินหน้าแผนพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเข้มข้นเกิดสิ่งที่โลกเรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งแม่น้ำฮันโรงงานผังเมืองถนนและอุตสาหกรรมผุดขึ้นราวกับดอกไม้หลังฝนบริษัทเล็กๆอย่างซัมซุง ฮุนได แอล จี เริ่มก้าวสู่ระดับโลกในเวลาไม่ถึง สามสิบ ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เสียงของประชาชนดังขึ้นทั่วกรุงโซล เกาหลีใต้เข้าสู่ยุคประชาธิปไตยเต็มรูปแบบ เศรษฐกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดด จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กรุงโซลได้จัดโอลิมปิก แสดงให้โลกเห็นว่าเกาหลีใต้กลับมาแล้ว ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้ เก้าสิบถึงสองพัน โลกได้รู้จักเกาหลีในอีกมุมหนึ่ง ผ่านเทคโนโลยีและวัฒนธรรมจากโทรศัพท์ซัมซุงสู่เพลงเคป๊อปและซีรีส์ที่ครองใจคนทั่วโลก วันนี้เกาหลีใต้ไม่ใช่แค่ประเทศที่ฟื้นจากสงคราม แต่คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและการพัฒนา จากชนชาติที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งโลก และเรื่องราวของพวกเขา ยังคงเขียนต่อไป บนเส้นทางของอนาคตทอที่เต็มไปด้วยแสงไฟ แห่งความหวัง